ค่ะวันนี้งานเช้าเลย
คือบวงสรวง
อ่า
แบบเช้ามากเราว่าต้องมาเช้าว่าเราต้องวิ่งมาบอกแคมเปญดีๆไม่งั้นเดี๋ยวไม่รู้ไม่ทัน
วันนี้ก็เป็นเปลี่ยนเปลี่ยน
ใช่ค่ะมีแคมเปญนะคะบอกว่าลดเก้าสิบมีส่วนลดคูปองสุดแบบว่าหนึ่งพันล้านบาท
ส่วนทางร้านไปตรงนี้สินค้าอะไรถูกสองเป็นตัว
กดเลยโกดแม่เพิ่งช็อปไป
อืม
แม่โบช็อปตู้เย็นกับทีวีเอ้ยกับตู้ โทรทัศน์กับแอร์มันอะไรอย่างนางช็อปใหญ่มาก
มีทุกอย่างให้เราได้
จริงทุกอย่างจริงค่ะแต่กระบวนเรือรบ พากบก็นอนก็มี
ไม่ได้ตะกร้าเราเขารอจ่ายตังค์คุณ
เยอะค่ะ <laughs> ทั้งของกินทั้งเอ่อของใช้เสื้อผ้าใดๆ
วันหนึ่งแบบใช้เวลา
ประมาณหนึ่งเลยอะแบบ เราโดนแบบ feel เหมือนเสพติดเลย เลื่อนไปเรื่อยก็เออเคยมีเผื่อนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็น category อันอื่นก็เออใหม่
มีหลายอย่างที่เราลูก อยากเรา
มีมีทุกยี่ห้อ คือแบบ ความสุขเราเหลือคือความสุขมาก แล้วก็มันเห็นจริงความรู้สึกคือ
ก็คือวันเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะในส่วนตัวคือ ทุกตอนที่ว่า สำหรับการตอบอะไรเราไม่อยู่สองค่ะ
สำหรับวันวันนี้ที่มาบอกหลักๆคือจะมาบอกคุณค่ะว่าจะใช้โปรโมทนี้ใน TikTok ตั้งแต่วันที่เจ็ดพฤศจิกายนถึงที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนก็คือใช้ฟรีได้เลย เราบอก ก็ก็คือ TikTok Shop สิบเอ็ด X BowMaylada ค่ะแล้วก็ พอใช้โค้ดตัวนี้กรอกไปเนาะก็คือมันสามารถ top up ส่วนลดที่แบบเป็นคูปองได้
คุณซื้อไม่หรอกลดแล้วลดอีกแล้วลดอี่ก
ใช จากแบบหลักโคมแบบหลักพันได้
ก็คือคุ้มเลยสำหรับ
มาแต่ต้องกดคูปองแล้วใช้ด้วยนะคะไม่ใช่กดคูปองแล้วดองไว้ก็คือ หมด
หมดอายุ เอาเชิญชวนด้วยกัน
ได้ค่ะก็สำหรับแคมเปญนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนได้มาลองช้อปปิ้งกันนะคะใน TikTok Shop สินค้าก็มีให้เลือกเยอะมากไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็ตามนะคะ category ไหนกดไปก็เจอค่ะของกินของใช้ต่างๆนะคะแล้วก็มีโค้ดส่วนลดมาให้ด้วยแล้วก็คูปองส่วนลดอีกแล้วก็ส่งค่าส่งบาทรู้สึกจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็เอ่อ อะไรนะไม่อันนึง อ่ะคูปองหนึ่งพันล้านไปใช่
เรียกว่าคุ้มๆกันเลย
คุ้มมากคุ้มมากอย่าลืมนะคะ
เปิดจอรอช็อปกันได้เลย
โอ้โหช็อปตั้งแต่วันที่เจ็ดแล้วโอ้ทุกคนต้องรีบช็อปแล้วนะเดี๋ยวไม่ทันนะคะ
อืม ต้องได้จากเชนมานะ
ใช่
เอาเป็นช่วงนี้เห็นเป็นของงานบ่อย งานที่มันก็เยอะ ล่าสุดก็เราเรื่องแบบนี้
พี่อเล็ก ก็ดีสนุก
แล้วในงานผู้คนบ่อยไปความรู้สึกแบบอยู่ยังไงบ้าง
ก็ได้รู้จักกันมากขึ้นค่ะว่า การทำงาน
ใช่
ของกันและกันเวลาออกงานคู่อย่างเงี้ยเราก็มาทำงานอยู่ด้วยกัน รู้ว่าจูนกันไหม
ถ้าเราเจอกันบ่อยก็จะมาเจอ
ช่วงหลังๆที่เจอกันบ่อยค่ะหลังเมื่อก่อนเนี้ยถ่ายละครทั้งคู่แล้วก็จะไม่ค่อยเจอกันแต่พอได้ทำงานด้วยกันก็สนุกดีแบบมีเพื่อนช่วยแบบช่วยแชร์ความสนุกกับ พี่แฟนคลับ
ก็คือทำงานกันก็คือแบบนี้
happy มากสนุกมากเพื่อนไม่เหงาไม่ต้องพูดคนเดียว
คุยก็คุย
ใช่
แบบอีกไม่นานไปในปีใหม่มีแฟนจะไปทำอะไร
ค่ะ ไม่มีค่ะไม่มีแผนว่าจะไปไหนโมน่าจะทำงาน ปีใหม่
คือผมพูดถึงเรื่องทำงานทำงาน
ใช่ทำงานก็มีช่วงปีใหม่ค่ะ I love my job ก็งาน
ก็ฉลองนี่
ใช่ใช่ ก็
ไม่ว่า
ค่อยว่ากัน
คาดหวังนี่มันว่าระหว่างแหละเนี่ยที่ไป
ไม่ไม่ค่อยคาดหวังอะเพราะผิดหวัง คือถ้าคาดหวังว่าเขาจะมาแล้วเขาไม่มาก็จะแบบ เศร้าอะก็เลยเออ แล้วแต่กูไหนก็บอกกันแล้วกัน
ก็ถือว่าปีใหม่ไม่ได้แพงโอกาสมีใจที่จะกันเรื่องว่าให้รางวัลปีใหม่ที่แบบการงาน
จริงๆพี่อ่ะก็จะมีแผนแล้วแบบว่าอยากได้อะไรก็ขอสักหนึ่งชิ้นหนึ่งเป็นแบบชิ้นใหญ่แล้วก็จะแบบขอแม่
อืม
ถ้าแม่ให้ก็ได้แม่ไม่ให้ก็ไม่ได้
spoil ได้ไหมว่ามันคืออะไรที่ลอง เออ
ให้เรื่องใหญ่ก็นาฬิกาค่ะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหญ่ด้วยแล้วก็ มันใช้ได้จริง ลงทุนไหมอย่างโบโบอะมีคนซื้อก็ซื้อมาใช้ แล้วก็เกรงว่าน่าจะลงทุนต่อไม่ได้เพราะว่าใช้คุ้มเกิน
ไอ้มันความชอบมันรวมเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็พูดแบบนี้แสดงว่ามีรุ่นมือถือที่ชอบอยู่ในใจเล็งแล้วแน่นอนขอแน่
ก็มีค่ะแต่ก็ ถ้ามันแบบแพงเกินไปเกินกว่าที่ตัวเรา เอื้อมที่สุดแล้วก็ เก็บตังค์ดีกว่า เดี๋ยวไม่มีข้าวกิน มันแพงเกิน
แล้วแบบปีนี้คนก็แบบเหมือนลองลงลองลงแล้วปีหน้ามีอะไรอย่างเงี้ยเลย ที่จะว้าวหรือว่า
มีค่ะมีแน่ๆหลายคนน่าจะ happy ด้วยซ้ำถ้าได้รู้ว่าตรงบอกมันก็ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไร มันก็เป็นการแสดงอย่างเดียวว่า คนน่าจะแบบ อุ๊ยจริงเหรออะไรเงี้ยมีด้วยเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าปีหน้าที่บอกได้ก็คือเออเรื่องคุณพี่เจ้าขาเนี่ยค่ะที่ผม เป็นละคร comedy ที่ รู้ว่าน่าจะเป็นอะไรที่หลายคนรอคอยเนอะแบบเครียดมาเยอะแล้วอ่ะดูอะไรตลกๆบ้าง อันนี้ก็มีเข้าตามหนู
เราก็รู้
เล่นยากมากเราเราเราแบบ ยากค่ะทางไม่เจอเป็นตลกอ่ะเออเราแบบ
เออ เนาะ
หน้าเราขายสวยเราตลกใครบอกเราตลกนั่นคือเขาใจผิด แต่ด่าปากมากแบบ ก็เป็นแบบเป็นตัวเอง ไหมก็ไม่กล้าพูดเพราะมันก็เป็นตัวละครแบบประมาณนึงเลยเพราะว่าด้วย character ของ เราเนี่ยมันจะเป็นแบบสองคน ย้ายร่างกันเป็นแม่บุญตากับนิชา
สลับได้ อ่า
ซึ่งนิชาเนี่ย ชอบนอนหลับ ก็เลยได้ชื่อว่านิชาส่วนบุญตาเนี่ยสูงมากใครเห็นก็จะรู้สึกว่าเป็นบุญตาแต่ว่าสลับร่างกัน มันเป็นมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเอ่อโลกคณิกาก็คือผู้หญิง ที่ผู้หญิงเขาสวย entertain เก่ง
อ่า
อะไรอย่างนั้น
รับรองว่าสนุกแน่นอน
คนอื่นเขาข้ามไปเป็นลูกพญานาค เราข้ามมาเป็นแบบตับกะทิ
มันเป็นอะไรแปลกใหม่ไปสำหรับเราก็ต้องเรียนรู้เพิ่มอะไร
แปลกใหม่แปลกใหม่ค่ะเรียนรู้เพิ่มเยอะเหมือนกันเรื่องการโชว์ที่แบบเป็นเอ่อ ร่วมสมัยให้มากขึ้นแล้วก็คิดโชว์มีการแบบเป็น bartender shake ในยุคสมัยนั้นที่เขายังไม่มีกัน
อืม มันมีละเอียดด้วย
ท่าสินค้าใช่แบบหลายอย่าง
มีเหรียญที่ มันไม่ได้
ใช่คือเรารู้สึกว่าเราจะเราจะขาดตัวไม่ได้ได้คือเราเรียนร่างเราต้องทำอาชีพเพิ่ม เราต้องเกิดทำเล็บเปิดสภาพอย่างนี้นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราจะขาดไม่ได้แล้วติดหนัก
แบบรักโห แฟนๆต้องรอแบบมันมีอะไรอยู่ในโซเชียล
ก็เอาง่ายๆเล่นกันจนนักแสดงในกองสนิทกันอะ คือสนิทกันเลยอะ
เชื่อเลยเชื่อเลยเชื่อเลย
สนุกมากมาแต่ก็คือสนุกมากตาม
เราทำมันเชื่อเหมือนกัน ทีนี้ก็พรุ่งนี้ก็จะมาให้เพลงทีนี้ก็มาแบบเพลงได้ไหม
มึงไม่แน่ใจเลยว่าพีน่าจะได้ทำเพลงหรือเปล่า อืมอาจจะอาจจะได้ ทำเองหรือเปล่าไม่รู้ว่า
บอกก็ไม่
ได้
เราเป็น
อืมอยากทำเหมือนกันมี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 ที่คิดไว้ในใจว่าอยากจะทำแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ทำ
อืม
ฝากด้วยนะคะ TikTok Shop นะคะซึ่งเป็นแคมเปญนะคะลดอลังแห่งปีค่ะก็คือค่าส่งศูนย์บาท ส่วนลดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็มีคูปองส่วนลดอีกหนึ่งพันล้านใบเลยเยอะมากคนรีบไปกดกันนะคะ กดใส่ตะกร้ากดสินค้า แล้วกดจ่ายตังค์ด้วยนะคะ ถ้าไม่จ่ายตังค์เราก็จะไม่ได้ส่วนลดนี้นะคะเดี๋ยวเรื่องของเรา แล้วก็มีเอ่อโค้ดส่วนลดนะคะ TikTok Shop บี เค สิบเอ็ด X โบเบราอันนี้ก็ช่วย top up คูปองได้ ก็ฝากด้วยนะคะ TikTok Shop ถึงวันที่สิบเอ็ดนี้นะคะรีบๆไปช็อปกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ